สวัสดีครับ ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ สวิตเซอร์แลนด์แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกสัก ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ก็จะไปที่ฝรั่งเศสต่อนะครับ ก็ตามคำเรียกร้องครับ ตอนนี้เนี่ยที่ประเทศไทยน่าจะเป็นระยะเวลาประมาณบ่ายสองนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยที่เนี่ยเนี่ยก็คือ ช่วงระยะเวลานี้ก็ประมาณสองโมงเช้านะครับ มีหลายคนถามมาเยอะมากนะครับว่า โค้ชปอทำไมไม่ลงคลิปหายไปไหนมาได้มาฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์กับเขาหรือเปล่ามาครับมาถึงตั้งแต่เมื่อสองวันที่แล้วแต่สองวันที่แล้วป่วย คือวันนี้นี่เพิ่งจะฟื้นเลย แล้วก็มาดูบรรยากาศนะครับเมื่อวานนี้ไปไหนกันมาบ้างโค้ชนิวโค้ชนิวไปไหนมาบ้างเมื่อวานนี้
ไปแถวๆนี้ครับ
ไปแถวๆนี้เมื่อวานคือผมนอนป่วยอยู่ห้องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะออกจากที่นี่เนี่ย เราก็จะไปนั่งอะไรนะ ไปนั่งรถไฟเพื่อขึ้นไปบนภูเขานะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปนอนบนภูเขาทั้งหมด สามสิบสามสิบกว่าท่านนะครับ ที่เรามาด้วยกันวันนี้เนี่ยผมใช้ชื่อทริปนี้ว่าทริป แฟมิลี่ แล้วกันนะครับ มีความรู้สึกว่าเราไม่ได้มากับบริษัท เราไม่ได้มากับที่ทำงาน แต่เรามากับครอบครัวใส่คำเดียวเลยครับ slash hashtag trip family นะครับกับพี่น้องชาวเดอะเจมทั้งหมด สามสิบ กว่าท่าน ครั้งนี้ครับเป็นครั้งที่ ครั้งที่สองแล้วนะครับ เป็นครั้งที่สองที่ผมมีโอกาสมาที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วก็มากี่ครั้งมากี่ทีก็รู้สึกสวยรู้สึกดีทุกๆ ครั้งนะครับ สิ่งที่มีความสุขมากกว่าการที่ได้มาสวิตเซอร์แลนด์คือ การที่เราได้มากับครอบครัวใหญ่ของเรานะครับ ก็คือพี่น้องชาวเดอะเจมนั่นเองนะครับ แล้วก็สิ่งที่มีความสุขและชอบมากกว่านั้นนะครับ มันไม่ใช่ว่าเราอยู่ประเทศไหน หรือว่าเราอยู่ในบรรยากาศแบบไหน แต่สิ่งที่เรามีความสุขมากกว่านั้น คือการที่เราได้มาเที่ยว วงเล็บแฮชแท็ก slash เที่ยวฟรี เพราะว่าเที่ยวเสียตังค์มาไหมคำเดียวเลยไม่มาครับ และมีความสุขมากกว่าการเที่ยวฟรีคือการที่เราได้อยู่ในธุรกิจนี้ครับ ก็คือธุรกิจเดอะเจมนั่นเอง เพราะว่าตั้งแต่มาที่เนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามขอโทษทีคอมมิชชั่นเข้ามาประมาณ สามหมื่นกว่าบาทเราก็มีความสุขมันคือ passive income ของจริงครับ passive income ของจริงหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราอยู่ที่นี่เราไม่ได้ทำงานเรามาเที่ยวอยู่นะครับ เราหยุดทำงานแต่รายได้เราไม่หยุดนะครับเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละ นี่แหละคือชีวิตนี่แหละคือชีวิตที่เราต้องการนี่แหละคือชีวิตที่ใช่ เราก็เลยบอกกับทุกคนนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวเดอะเจมที่กำลังทยอยหลั่งไหลกันเข้ามา หรือนักธุรกิจใหม่ที่กำลังเพิ่งเริ่มต้นนะครับทำไปเถอะครับ สู้ไปเถอะครับ อดทนไว้อยู่ในธุรกิจนี้อยู่ให้อึดอยู่ให้ทนอยู่ให้นาน แล้วคุณจะพบกับชีวิตแบบนี้ครับ ชีวิตที่เราได้มาเที่ยวฟรี มีรายได้ได้อยู่กับครอบครัวใหญ่เราคือพี่น้องชาวเดอะเจมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปถัดไปคลิปนี้ bye bye สวัสดีครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับ